เย็นย่ำค่ำหนึ่ง ไอ้ค่อมโกยขี้ควายอยู่ใต้ถุน แม่เฒ่าสาวราวย่องแย่งลงกระได ยายจะไปบ้านป้ามึง แกบอก ค่อมอยู่บ้านนะ ยายไปนานไหม ไม่นานหรอก ค่อมอย่าทะเลทลายนะ เดี๋ยวตาเรียกแล้ว ไม่อยู่ตาจะโมโห ไอ้ค่อมหลุบตามองไม้โกยในมือ พูดอ่อยๆ ยายอย่าไปนานนะ ค่อมกลัว กลัวอะไร แม่เฒ่าลูบหัวมัน บ้านเราไม่มีหรอกผี ตาก็อยู่ทั้งคน ค่อมกลัวตา ไอ้ค่อมตอบซื่อๆ แม่เฒ่าอึ้งอั้น เอาเถอะ แกพูด ยายจะรีบไปรีบกลับ ให้ค่อมไปด้วยเถอะยาย ไอ้ค่อมกระตุกชายผ้าพาดบ่าแม่เฒ่า ตาอมทุกข์อมโศกของมัน สบตาอ้อนวอน แม่เฒ่าถอนใจ ไม่ได้หรอกค่อม เดี๋ยวตาเรียกแล้วไม่ขาน ตาจะตีค่อมอีก งั้นยายรีบไปรีบมานะ เออ ยายจะไปเอาฝ้ายมาทอเสื้อให้ค่อมไง ชโย ไอ้ค่อมกระโดดตัวลอย เอาสีแดงนะยาย ไอ้ค่อมสั่งยายตามหลัง ค่อมจะเอาสีแดง พริ้วพริ้ววิววิว ราวไร้น้ำหนัก ใบบงใบไผ่ชะลอหล่นลงเกลื่อนต้น ไอ้ค่อมโกยขี้ควายใส่ปุ้งกีแล้วไปเทกองรวมกันตรงข้างรั้ว ขี้ควายกองใหญ่สูงพูนขึ้นทุกวัน นานๆลุงเขยมันจะขับเกวียนมาขนไปเสียไร่นาเสียทีหนึ่ง ลุงเขยกับป้าแสนคำอยู่หัวบ้าน ยายกำลังไปเอาผ้าฝ้ายจากป้ามาทอผ้า ไอ้ค่อมโกยขี้ควายเสร็จก็แอบไปนั่งปั้นดินเล่นไปตามเรื่อง ควายแม่ลูกถึงหญ้าเงางาวตารมกระท้อน จะหนาวแล้ว ตะวันแลงลอนลงแล้ว หมอกห้อมบ้านเริ่มลอยเรื่อยๆริมชายทุ่ง มันแผ่เป็นแผ่นเบาบาง ไม่สูงนัก ตรงนี้ ตรงนั้นและตรงโน้น ควันไฟพรุ้งๆ ขึ้นจากเตาเผาขี้หญ้า ดอกส้มชื้นเริ่มหลุบกลีบ ดอกจำยามเริ่มบาน ส้มชื้นดอกเหลือง จำยามดอกแดง กลีบรอยอ่อนของส้มชื้นมีวงกลมสีน้ำตาลเข้มอยู่กลางดอก จำยามต้นเตี้ยๆเล็กๆแผ่เป็นพุ่มติดดิน มันมีดอกหลากสี สีเหลือง สีแดง สีบานเย็น สีขาว แต่บ้านนี้มีดอกแดงมากที่สุด บางต้นก็มีทั้งสีเหลืองสีแดง หรือสีขาวสีบานเย็นในดอกเดียวกัน ดอกเล็กๆ พราวพรายเต็มต้น กลิ่นมันหอมๆ กลิ่นมันเย็นๆ ชวนชื่นใจ มันมีหัวคล้ายมันเทศด้วย ต่างแต่ว่ากินไม่ได้ ยายบอกว่าเขาเอายางที่หัวมันเป็นยารักษาโรคลมพิษ ไอ้ค่อมปั้นควายได้สามตัวแล้ว ส่วนวัวมันไม่ชอบปั้น เพราะวัวมีหนอกหลัง ตัวนี้ควายแม่วอกับลูกมัน ตัวนี้ควายเขาตู้ของลุงปัน ปั้นเด็กน้อยขึ้นค่อมหลังอีกคน หุยหุยจะเอาควายไปกินน้ำก่อน มันพูด เอาหญ้าให้ควายกินหน่อย มันเล่นของมันคนเดียว ไอ้ค่อมเป็นสุขและเพลิดเพลินในโลกสมมุติของมันนัก แล้วโลกนั้นก็ถูกทำลายลง ไอ้ค่อม ผีหักคอมุดหัวอยู่ไหน ไอ้ค่อมแทบเหยียบควายตู้แบนแต๊แต่ ตาเรียก มันไปยืนลนลานอยู่ต่อหน้า ไอ้ค่อมไปซื้อเหล้า ไอ้ค่อมพรวดพราดขึ้นเรือนไปเอาขวดเหล้า มันยืนเรียเรียรอรออึกอึกอักอักอยู่ข้างหลัง ยังไม่รีบไปอีก ไอ้นี่วอน ตาตุ่นเงื้องมือ ไอ้ค่อมถอยกรู ตัง ตังละตา ไอ้ เอาที่ยายมึงสิวะ ยายไม่อยู่ ยายไม่อยู่ ไม่อยู่ ก็เชื่อเขาไปก่อนสิวะ ไอ้ซึ่งตึง แกผลักไล่มันหน้าขมำ บอกเขาว่ายายมึงจะเอามาใช้ให้ ไอ้คอมหัวซุกหัวซุนวิ่งออกไป ตะวันย่ำพรบ กาแก่กลูเกินกล่าวขานแก่กัน แม่เฒ่ากระเตงกระทายฝ้ายเอวคด เห็นหน้าแสงคำแล้ว อดคิดถึงแสงล่าไม่ได้ แม่เฒ่าถอนใจ ป่านนี้ไม่รู้มันจะเป็นตาร้ายดีอย่างไร เจ็ดปีแปดปี หนังสือตัวบ่แต้มมาบอก มันใจแข็งใจดำนัก ลูกทั้งคนตัดได้เด็ดขาด เหมือนปลิวขั้วทิ้ง ฝ้ายแดง ฝ้ายขาว ฝ้ายดำ และฝ้ายเหลือง นอนขดเป็นกระตุกจุกอยู่ในกระทาย แม่เฒ่าเอวคดหลังโก่งงุนเดิน เอาหัวไปก่อน มันโก่ง มันงุ้มลงทุกปี อีกหน่อยคงต้องใช้ไม้ช่วยพยุงแล้ว แม่จะทอผ้าไปอีกทำไม เสื้อตัวหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาท ซื้อเอาเถอะ แสงคำท้วง กูยังทอได้ แกพูด อีกอย่าง เงินสิบบาทซาวบาทมันมีค่า กูเสียดาย พ่อมึงน่ะสิ ขายข้าวได้เอาไปเล่นไปกินหมด กูทอมาสี่สิบห้าสิบปีแล้ว แม่เฒ่าบอกเหนื่อยๆ หลังมันจะโก่งจะงอ ก็คงงอลงไปอีกไม่เท่าไหร่ วันๆ กูก็อยู่ว่างๆ อยากทอเสื้อให้ไอ้ค่อมมันบ้าง เย็นย่ำโพล้เพล้ ตะวันพาดดอยหม่นเหลือง แสงหลบเบนสูงจับอยู่ยอดไม้ ป้าเฒ่าบ้วนน้ำลายปรี๊ดปรี๊ด มือสั่นปากสั่น ในท้องเหมือนมีมดมีแมงวิ่งพล่าน ตะวันก็ตกอยู่ฮวบฮาบ ชะเง้อชะแง้ คอมองก็ไม่เห็นไอ้ค่อม หรือมันจะแกล้งกู แกโมโหหงุดหงิด หึดหัด เตะหม้อเตะไห ไอ้ค่อม ไอ้ผีจับซุก กลับมาจะตบให้หน้าหัน พ่อเฒ่าปวดบิดในท้องรุนแรง ปวดจนตัวงอ น้ำลายจืดๆเหนียวๆ ก็เอ่อเต็มปาก จนต้องถุยๆ แดดยกสูงแล้ว ใกล้ค่ำต่ำตก แดดต้องเมฆเป็นเงาพราย หมูหมาก็ร้องวากวากกวนอารมณ์ เดือดขึ้นแล้วปุดปุด ร้านเหล้ามันเป็นเพิงเล็กๆ ขายสินค้าสารพัด เมื่อไอ้ค่อมไปถึงนั้น ป้าสาคนขายกำลังวุ่น หยิบนั่นหยิบนี่ให้ลูกค้า พอคนวาย ไอ้ค่อมจึงถือขวดเหล้าลีลีรอรอเข้าไปหา ซื้อเหล้าอีกละสิ ไอ้ค่อม ตาว่าขอเชื่อเหล้าขวดหนึ่งจ้ะป้า มันยื่นขวดให้ ป้าสาบ่นอุบอิบหน้างอ ตามึงก็ดีแต่เชื่อ ของเก่าค้างคาก็ไม่รู้จักใช้ บอกตามึงนะ ของซื้อของขาย ไม่ใช่ของเชื่อ ค่อมจะบอก ไอ้ค่อมรับขวดเหล้าแล้วซอยเท้าทีๆ เกือบเป็นวิ่ง มาถึงบ้านตาก็กระชากขวดเหล้าจากมือมัน แล้วตบฉาดไอ้ค่อมน้ำตาทะลัก มึงมัวแต่มุดหัวอยู่ไหนวะ เปล่า ค่อมไม่ได้มุดหัว พ่อเฒ่ายกขวดกรอกปากอักๆ แล้วถ่มถุยน้ำลายกระเด็นฟุ้ง ยกขวดส่องกับแสงพรบ แล้วเรียกไอ้ค่อมที่กำลังเดินจากให้กลับมา ไอ้ค่อม อะอะไรตา ไอ้ค่อมเบะปากจะร้องไห้ ไอ้ค่อมมึงเอาอะไรปนเหล้าให้กูกิน เปล่า ค่อมเปล่า นี่เนี่ยเปล่า พ่อเฒ่าสะบัดหลังมือฟาดปากมันเพี้ย ไอ้ค่อมปล่อยโฮ มึงเอาน้ำปนเหล้าให้กูกินใช่ไหม บอกมานะ ค่อมไม่ได้ปน ปากแข็ง พ่อเฒ่าผลักหัวมันจนหน้าขมำทิ่มดิน แล้วตามไปทืบ ผมยาวกระเซิงของมันอีก กูรู้ เหล้าจืดเหมือนน้ำล้างตีน รับมาดีๆไอ้ค่อม ค่อมไม่ พ่อเฒ่าตาขุ่นขวาง หิ้วผมมันลุกขึ้น ไอ้ค่อมตาเหลือกกลานวิงวอนขอร้อง แต่พ่อเฒ่าไม่รับรู้ พ่อเฒ่าตาขุ่นขวาง หิ้วผมมันลุกขึ้น ไอ้ค่อมตาเหลือกกลานวิงวอนขอร้อง แต่พ่อเฒ่าไม่รับรู้ แกเคี่ยวเข็นให้มารับปาก แต่มันกลับปากแข็ง พ่อเฒ่าสุดจะระงับโทสะได้ จึงเหวี่ยงตีนกระทบสีข้างมัน ไอ้ค่อมถลาออกไปเหมือนนกปีกหัก แล้วเลยหมอบกระแตอยู่ตรงนั้น แม่เฒ่ายังทันได้เห็นภาพนั้น กระทายตกจากเอว ฝ้ายกระจายเกลื่อน แกกราดเข้าประคองไอ้ค่อม มันคออ่อนคอพับหน้าซีดขาว แม่เฒ่าน้ำตาทะลัก ช้อนมันพาดตัก มองตาพ่อเฒ่ากึ่งตัดพ้อกึ่งตำหนิ มันสำออยตีน พ่อเฒ่าเทเหล้ากรอกปาก ต้องโดนอีกพรักถึงจะฟื้น ปู่เฒ่า แม่เฒ่ากลืนก้อนสะอึกลงอก ข้าอยากรู้นัก สูเป็นยักษ์หรือเป็นคน ขี้ตีนกูแน่ พ่อเฒ่าหนีบขวดเหล้าขึ้นเรือนทึงๆ แม่เฒ่าวางไอ้ค่อมแล้วเดินไปตักน้ำ ราดผ้าพาดบ่าจนชุ่ม บิดหมาดๆแล้วกลับมาเช็ดหน้าเช็ดตาไอ้ค่อม ครู่หนึ่งมันก็สำลักเสียงสะอึก พอเห็นเป็นแม่เฒ่ามันก็พลิกตัวอ้าแขนโอบ น้ำตาแม่เฒ่าเอ่อล้นแล้วหยดลง ต้องหลังมันเป็นจุดๆ พ่อเฒ่านอนสลบสไลไปแล้ว ค่ำคืนมืดเงียบ ลมหนาวเริ่มโชยผิว เป็นพักๆ แม่เฒ่าห่อปากเป่า ไออุ่นรดผ้าแล้วประคบรอยผื่นแดงที่แก้มไอ้ค่อม ยายจ๋า อะไรหึงลูก ยายจ๋า ทำไมตาชังค่อมนัก ไม่ใช่หรอกลูก แม่เฒ่าปลอบมัน ตาไม่ชังค่อมหรอก ชังสิ ตาเตะค่อม ตาตีค่อม เอาเถิด เอาเถิดลูกเอ๋ย แม่เฒ่าไม่มีเหตุผลจะอ้างกับมันแล้ว ถึงตาจะชัง แต่ยายไม่ชังค่อม ยายอย่าให้ตาตีค่อมอีกนะ ไม่ให้ตีหรอก นิ่งเถอะลูก ยายอยู่กับค่อมแล้ว ต่อไป ยายจะไม่ให้ตาตีค่อมอีก ยายอย่าทิ้งค่อมไปไหนอีกนะ ไม่ทิ้งหรอก ไหน เอียงแก้มนั้นมาสิ ยายจะประคบให้ ไอ้ค่อมพลิกตัวหมุนแก้มข้างที่ประคบแล้วกับตักยาย แม่เฒ่าถามถึงสาเหตุ แล้วมันก็เล่าให้ฟังปนเสียงสะอื้น ค่อมไม่รู้หรอกยาย เหล้ามันจืดมันเค็ม ค่อมไม่รู้ ยายจ๋า ค่อมกลัวตา ค่อมเจ็บ เราหนีตาไปเถอะ ลูกเอ๋ย แม่เฒ่าตาฝ้าฟาง ในแสงวอมแวมของโคมไฟ น้ำตามันบดบังดวงตา ทำให้แกเห็นหน้าไอ้ค่อมพลางๆ ลูกเอ๋ย ทนเอาเถอะ มึงมันมีกรรม เราจะหนีไปไหน ยายก็เป็นยายค่อม แต่ก็เป็นเมียตาด้วย ยายทิ้งมันไปไม่ได้ ค่อมทนเอานะลูก ยายทำไมตาเกลียดค่อมนัก เรื่องมันยาวลูก เอาเถอะ ไว้วันหลัง ยายจะเล่าให้ฟัง